ยับกันไปดูอีกเรื่องนึงค่ะ จากทะเลพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ป่ากันบ้างนะคะ ปักหมุดรายงานจากพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดในภาคตะวันออกค่ะ หมุดนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูภาพที่เป็นเรื่องใหญ่ เพราะนี่คือเรื่องช้างค่ะ เหตุการณ์ช้างป่าที่ออกมาหากินนอกพื้นที่เนี่ยนะคะ เจอกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดทางภาคตะวันออก แต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ คือในคลิปจะเห็นเลยว่าช้างเข้ามาใกล้บ้านเรือนของชุมชน บางจุดเนี่ยไปเข้าบ้านประชาชนเลยค่ะ จุดนี้ในภาพอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านท่ามะนาว ตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา คุณผู้ชมที่ใช้ชื่อ Account ว่า Dot easterners ปักหมุดรายงานคลิปนี้มากับเราให้ชมภาพค่ะ
มันตามมันตามมันตาม นี่ อุ้ยรถรถรถอย่ามาทำของลูกหลานไปเถอะ รถรถ ไปพอพอ รถ ไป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 
ตัวใหญ่อะคุณผู้ชมแล้วเข้ามาใกล้บ้านคือบางจุดเนี่ยเข้าไปในบ้านประชาชนแบบนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นช้างป่านะคะ เข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชน แล้วเหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นเย็น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งอบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านอาสาสมัครในพื้นที่ต้องใช้ความพยายาม ค่อยๆต้อนช้างออกไปอย่างระมัดระวัง วิธีการก็บ้านๆง่ายๆ ตะโกนส่งเสียงดังๆ บางคนก็ใช้รถเปิดไฟสูงเพื่อให้ช้างออกไปจากบ้านค่ะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง ทั้งปอบทั้งไล่ไปจนถึงสี่ทุ่มคุณผู้ชมกว่าจะต้อนช้างออกจากหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีการเฝ้าระวังต่อเนื่อง สองวัน สองคืนด้วยกันนะคะ กว่าช้างตัวนี้จะกลับเข้าสู่ป่า มีรายงานว่าช้างตัวนี้มาจากพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านท่ามะนาวค่ะ คุณสมหมายชินหงษ์ท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกราให้ข้อมูลว่านี่เป็นรอบที่สามแล้ว ที่เห็นเจ้าช้างออกมาในพื้นที่ชุมชน พฤติกรรมของช้างตัวนี้คือ ชอบคนค่ะ ชอบเข้าหาผู้คน เวลาเข้าไปเขาก็ต้องค่อยๆเจรจาจะไปเสียงดังเขาก็ไม่หนีนะคะ เวลานี้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องคอยเฝ้าระวังช้าง เห็นบอกว่าช่วงนี้มีช้างป่าร่วมๆร้อยตัวคุณผู้ชมที่ออกมาอยู่ใกล้กับชุมชนนะคะจุดที่มีการปักหมุดรายงานเป็นพิกัดพื้นที่ป่าสมบูรณ์ด้วยค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมดูแผนที่ในแอปพลิเคชัน C-site จุดที่รายงานมาอยู่บริเวณนี้นะคะคลองตะเกาค่ะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเป็นป่าอนุรักษ์ แล้วมันครอบคลุมพื้นที่เขียวๆที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเขียวเข้มๆเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ครอบคลุมพื้นที่กว่า หกแสน ไร่อยู่ใจกลางของป่าผืนใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม รอยต่อ ห้า จังหวัดก็คืออะไรบ้าง คุณผู้ชมดูจากพิกัดนี้นะคะ ถ้าซูมเอาออกมาจะเห็นว่ามันกินพื้นที่กว้าง ห้า จังหวัดที่ว่าคือฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็พื้นที่ขอบชายแดนไทยกัมพูชาที่สระแก้วด้วยค่ะ ปัจจุบันในเขตป่ารอยต่อมีช้างราวๆ สี่ร้อยแปดสิบ ตัว นี่เป็นตัวเลขเท่าที่สำรวจได้นะคะ แม้จะมีการพัฒนาแหล่งน้ำแหล่งอาหารในป่าเพื่อช้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างออกมากินพืชผลทางการเกษตรและทำลายพืชผลของชาวบ้าน แต่อัตราการเพิ่มขึ้นของช้างที่มีถึงร้อยละแปดต่อปีทำให้ปัญหาช้างยังเป็นเรื่องใหญ่และต้องจับตาค่ะส่วนแผนการคุมกำเนิดช้างยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา ซึ่งต้องไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างประชากรของช้างป่าที่มีในปัจจุบันด้วยนะคะ เป็นเรื่องละเอียดซับซ้อนแต่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและการพูดคุยในระดับชาติด้วยค่ะอีก